เอาละครับกล่าวสวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดมานั่งทีมอยู่นะครับ มีใครได้ยินผมบ้างครับ กรุณาตอบมาด้วยครับผม
เข้าสู่ช่อง PJY Gamer
โหนี่มัน
สนับสนุนโดยลาเบิง
ไอ้อย่างชอบเลย เราเปิดมาทั้งทีมนี้ไม่มีใครคุยกับเราเลย อย่าบอกนะพี่ ถ้าเกิดพี่หลอกผมว่าแบบผมเปิดคนเดียวนี่หานะพี่
ขาดอะไรล้นแล้วเลยกูเนี่ยเอาล้นแล้วเอาตัวไหนวะเอา หายแล้วเอา
ไอ้เดือนมาแทน
เฮ้ยไม่ใช่ละมั้ง
ทั้งทีมมีเราเปิดมาอยู่สองคน
มีคอนแบกอยู่กลัวอะไร
อ๋อมีคอนแบก
คอนเขาเล่น
ใครก็ไม่รู้เล่นคอน
ใช่เอา
น่าจะแบกได้
นี่ต้องไปเลนไหนเลนกลางวะ
พี่เล่นตัวอะไรพี่เล่นแวนไปเลนล่างสิ
ล่างเหรอ
ใช่ใช่ใช่
จะรอดติดเนี่ย
เรามี PJY ด้วยกลัวอะไรเขาแบกเราได้อยู่แล้ว
เอาติดสื่อวิ่งไม่ไป
คือวะ
สื่อเข้ามาจังหวะ
พี่เล่นอะไรแครี่ไง
เฮ้ย เอสุเอสุเอสุเอาเลยวะเอาเลยวะ โอ้มันให้ตีมันเข้าป่า
โอ้แต่ตอนนี้แวนเราเลือดก็ยังไม่ลดครับสักรอบนึง ไม่ใช่เอลสูยิงมาดอกหนึ่งหายไปรอบหนึ่งเลย
เป็นยังไงวะ เดี๋ยว อ้าว มันยิงนกกู
จำมันไว้พี่จำไว้ได้เวลาเราค่อยแก้แค้น มันยังไม่ถึงเวลาของเราพี่ตอนนี้
แค่นี้ต้องชำระเอลสุเอ้ย โอ้ยมันมา
อย่าไปหย่องดิอย่าไปหย่อง อย่าไปหย่องอย่าไปหย่อง อย่าไปหย่องเฮ้ย
เอามันดิเอามันดิ
อย่าไปหย่องอย่าไปหย่อง
เอามันดิเอามันดิ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเอา
แทงไม่เข้า
อย่าไปหย่อง
ตาย
อย่าไปหย่องอย่าไปหย่อง
แทง ทำไมแทงไม่ยืนให้เมื่อกี้นี้เนี่ย
อีเวิร์ดพีเจวายเข้าใจไหม ไอ้เชี่ยเรียวมากมันไงวะ ถอยก่อนเด้อถอยก่อนเด้อใจเย็น สมาชิกทุกคนใจเย็น ถ้าเมื่อกี้นะถ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้นะพี่บอยตายฟรีเลยนะ ถอยเตอะ นัมเบอร์วันมารอดวะ
พี่เจวายเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วพี่
โอ้ยเชี่ยอมเพื่อนหายกูแล้ว
อุ้ยอุ้ยโดนอะไรวะ
โอ้ยเชี่ยมันตามเลยกูว่า เฮ้ยกูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงไง พ่อตาย
ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วพี่
บนสี่ตัวว่ะพี่บอยบนสี่ตัว
ว้าไปว้าไปว้าไป ว้าไปนั่นแหละ
ไปละกูถอยละกูคนนึงละใจกล้าไม่พอ แม่งใครจะไปสู้มันวะ อย่ามาสี่ตัว หาย
เราไปหมดแล้ว
เอาดิ
ไอเคลลี่นายเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ
โอเค
แล้วแครี่กูเล่นแบบนี้
พี่ยังเล่นไวโอเทพเหมือนเดิมป่ะพี่บอย
เล่นไม่เป็นสักตัว เราต้องดักรอ
ฟาร์มยังไม่ตายสักตัวเลย
อุ้ยโดนอะไรวะ ไม่เลือดหายวะแน่
เอลสูยิงไง
รอ เม็ดละข้อ อุ้ยนั่นโดนอีกแล้วโดนอะไรวะ
จะเข้ายังไงวะ ไม่ไงแต่ละตัว
อุ้ยโดนอีกแล้วไปแล้วจ้า เอาหลังให้หน่อยดิเอาหลัง
ไม่ได้
สวยเพื่อน
ไม่ได้ ไม่ได้ ถอยก่อน ถอยก่อนมันลงมาแล้วถอยก่อนพี่จะวายแล้ว พี่จะวายค่ะ อ้าวไอ้ ข้าเข้าไม่ได้ท่านพี่ ท่านพี่ท่านถอยออกมาก่อน ข้าเข้าไม่ได้จริงๆท่านพี่ข้าว่าข้าจะตายห่า อ้าวได้ฝึกเฉย พี่ต้องปราบเอลสูนะพี่บอย พี่ต้องปราบ
โอ้ยคนเล่นไม่เป็นว่ะ
ของผมยังไม่ได้เลยพี่
ถือว่ามันไม่ใช่วันของข้า
โคตรลาวเลยกู
วันนี้เสนอตอน แวนกับ อะไรวะไอตัวนั้นชื่ออะไร
เอลสุเอลสุ
ไม่ใช่ไอ บิ๊กนะที่มันอยู่ด้านบนชื่ออะไรแท้งอะ
ตัวอะไรอยู่ข้างบนซิป
วันนี้เสนอตอน แวนกับ เซเนียล เซเนียลไปไหนกูเนี่ยไปไหนเนี่ย
กูโดนอะไรวะ
เอากลางดีกว่า เอากลางดีกว่าเอากลางดีกว่ายื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
มันไปแล้วใช่เฮียโง่
ซอยยิกยิกซอยยิกยิกซอยยิก
ไม่กิ้งชนกำแพงไอ้สัส
ถอยจ้าไปแล้วจ้า
แม่งซิปกิ้งชนกำแพงอะเว้ย
เล่นไม่เป็นแต่เล่นฉลาดครับผม
เกินไป
โอ้โหมาแต่ไกลเลยอู้ ถอยก่อนถอยก่อน กลางหน่อยจ้ากลางหน่อยจ้าพี่เจไว้ฮัลโหล
เขาจะ warp มาไงพี่เดี๋ยวปะ
ไม่ได้แล้ว
warp กลับดีกว่าเว้ยไม่ปลอดภัยละ
กันเลยว่ะ
เว้ยบนสองเว้ยบนสองเว้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อุ้ยขอโทษขอโทษ
โอ้ ประเด็นคือข้าพเจ้าจะล้วงมันยังไงอะ พูดอย่างนี้ข่าวคิวร่ามันจะดีกว่านี้เนี่ย
อีวอพีเจวายพีเจวายเขาอยู่ทีมอีวอหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่รู้อะไม่เคยดู
ก็นี่ไงเห็นวอตอีวอตวีออส เออนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งฟาร์มเอามันก่อนเพื่อนบวกแล้ว
เอายังไงท่านพี่
มาแล้วจ้ามาแล้ว มาแล้วมาแล้วขอสักสองตัวขอสักสองตัว
โดดมาพี่เจวายสวยท่านทำดีแล้ว
แมวอะไรล่ะ อย่าเพิ่งมากวนดิ
ไปล่อไอเลียวมาก่อนนึง
ไปถอยกลางมันไปแล้วเด้อ
ไปเถอะไปเถอะกูไม่รอดแล้วไปเถอะ
มาอยู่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 
ฉันว่าพี่จะวายเนี่ย ให้ข้าออกกองเล็บในคลิปที่ท่านทำเนี่ยมันไม่เยี่ยมอย่างที่ท่านบอกเลย ข้าตีใครไม่ตายเลยนอกจากแครี่ซึ่งแครี่มันล้วงยากมาก
รู้สึกว่าใส่กรงเล็บแล้วเหมือนตีนจะมาเพียบเลยครับตอนนี้
รอซอสแล้ว
เราเปลี่ยนจากกรงเล็บเป็นขี้ดีกว่า
ออกอยู่ครับใจเย็นจังหวะนี้
ยิงอยู่ยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่ยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่ ได้ป้อมแน่นอนชัดเลยอย่างนี้ชัดเลย
มันได้ป้อมเราใช่ไหม
นั่นไงนั่นไง
มันได้ป้อมเราใช่ไหม เป็นตามที่คาดไว้เป๊ะ
ไม่รู้กูยิงกูยิง
ได้เว้ยได้เว้ยจังหวะนี้
ไม่รู้กูไม่รู้กูยิงฟรี
เดี๋ยวสุแม่งคงหลอยหลอยอยู่ข้างหลังฝั่งนู้นน่ะ
โอ้โหไม่ทันว่ะบอกเลย
มันคงบอกพี่ทำไมแวนยิงไม่ถึงสักที ข้ากำลังเอาป้อมล่างอยู่ ตอนนี้ ห้องตายเอลสุ
กลางต่อเลยกลางต่อเลยคีบเข้าแล้วปล่อยเลย
ท่านพี่ดูเลือดน้องสิ
กลางกลาง เอาป้อมกลางหน่อยเออ เออ
เออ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 ไอ้เหี้ยคีบตายแล้ว
ตาย
ท่านพี่ ท่านพี่บามแล้วนะท่านพี่
ชวนเล่นนึกว่าจะแบก
ใจเย็นดิโอ้โหเน้นหาก่อนเน้นหาก่อน แต่ผมยื้อไว้กลางนะท่านพี่ท่านพี่กระเด็บบนนะ เราแรงคอนมาโชว์ของมันได้นะท่านพี่ ว่าแต่ท่านพี่ทำไมเอลสูมันตายยากตายเย็นจริงๆท่านพี่
แต่เล่นมายังไม่เคยเห็นเอลสุเลยเนี่ย
มันไปอยู่ล่างนู่น
ฟรีอยู่ฟรีอยู่ฟรีอยู่โอ้ยโดนสตันโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
มีตัวไหนใกล้ตายบ้างไหมท่านพี่
มีมังกรใกล้จะตาย
โอ้โห ข้าว่าข้าไปมันน่าจะตายก่อนข้านะท่านพี่ เอาปะกูปลายสัตว์
ใช้อติไปแล้วนะ ว่ามันคูดาวไว้ สตันไปทีนึงนี่
หาจังหวะอยู่ท่านพี่ โอ้ข้าไม่ถึงมันจริงๆท่านพี่มันไวกว่าข้าจริง โอ้โหมันเอาผักพวกมาแล้วตัวนึง
นี่เดินกับพีเจวายดีกว่า
เดินกับพีเจวายรอดทุกรายใช่ไหม
ไว้ทั้งทีม เฮ้ยบนลูกพี่ลูกพี่พีเจวายนำเลยลูกพี่ นำเลยนำเลย โอ้โหสามตัวไม่ไหวหรอกมั้งเอามาเหอะ พี่ใจเย็นลูกพี่เอ้ยนั่นไง ลูกพี่กูใส่ไม่ดูแครี่เลยโอ้ย โอ้ลูกพี่กูโดนใส่อย่างกับแบ็คแมน
อ้าวหัวแตกไปหนึ่งรายแล้วท่านพี่ มันไล่เว้ยมันไล่เว้ยเฮ้ยมันไล่เว้ยมันไล่เว้ย โอ้ยเหี้ยหนีเข้าป้อมเลยชิบหาย มึงกลัวตายขนาดนั้นเหรอ เอลซูเฮ่
อะไรไอ้เหมียวฮะกวนจังนะ
ไอ้เหมียว ใครวะเด็กพี่เหรอ
ใช่แมว
คิดไปได้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้องโชว์ให้ PJY ให้ คนทั้ง stream ได้เห็น
ข้ากลับมาแล้ว
ว่าเรากาก ว่าเรากากแค่ไหน
ตอนนี้ข้าได้กลับมาแล้ว
สามตัว
เอาไม่ได้ท่านพี่
สวยสวยช็อกสวย
ข้ากำลังอ้อมตูดมันอยู่ท่านพี่
โอ้ยไม่ได้วะ
ข้ากำลัง
เอา โอ้ย
โอ้ไม่ได้แล้วท่านพี่เอ้ย มันตีแรงเฮ้อเลยท่านพี่โอ้โหแม่นด้วยท่านพี่
ฟรีอยู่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 
น้องว่าท่านพี่น่าจะไหวนะแต่พักพวกท่านพี่
ฟรีอยู่ฟรีอยู่ ตีแต่ตีไม่เข้าครับผม
ลวงไม่ได้พี่ เอลซูแม่งอยู่โคตรลึกอะแล้วไปเข้าไปตีแต่ละทีนี่แม่งหนีอย่างเดียวเลย
โอ้ถ้าพี่เจวายตัวจริงอย่าเอาคลิปนี้ไปลงนะอายเขาตายหาย
<laughs> กูชอบว่ะ
ฟรีฟรีอยู่รู้ว่าฟรีแต่ตีไม่เข้า จบแล้ว
ตีไม่เข้า
ยืนฟรีทั้งทีแต่ตีไม่เข้าเลย
ท่านพี่เห็นอะไรไหมข้ากำลังอ้อมมานี่
ตามที่ทีมก่อนแล้วค่อยเอา
โอ้โหท่านพี่
โอ้โห
เละเทะเป็นท่าเลย เฮ้ยมาหลอดได้
เข้าแล้วจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้ว
ไอ้จิ๊ดจ้ง เน้นหาละล้วน
เอสูเอสูเอสูโอ้โหเพียบเลยตีนเพียบเลย
เราว่าท่านพี่ถอยก่อนไหมท่านพี่ไปเคลียร์คลิปกลางก่อน ไม่น่าเอาลิงมาเลยใช่เกมนี้ มันจะตัวนั้นหนายิบหายตัวบางๆก็หนีเก่งเหี้ยเลย
นั่นไงกูโดนแล้ว
โอ้โหมันยิงพี่บอยที ท่านพี่เอ้ย ข้าคิดและข้าเหนื่อยใจกับคุณพี่จริง
พี่เจวายเขาบอกว่าถ้าชนะต้องเอาลงถ้าแพ้จะไม่เอาลง
ไง กูจะให้กูเอาเร็วมาคนเดียวหน่อย ก็ไม่ได้ โอ้มึงออกของอะไรมาวะเร็วมา ตีมึงไม่เข้าเลยเว้ย
แทงมันแยกล่างไปตัว
ท่านพี่
โอ้โหโดนดันมาถึงนี่เลยหรือ
ท่านพี่
เอ้ยโดนแทงเอาอ่ะเอ้ยไม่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  เจวายโนไปแล้วจ้า โอ้ยโอ้ย
เอลสูจะเอามันยังไงวะ
โอ้โหอะไรมากแค่แรงแผดเล่นไม่เป็น
โอ้จะตายหลายตัวแล้วท่านพี่เอ้ย ท่านพี่เห็นไหมเมื่อกี้ เลือดหายไปคนละหลอดเลย
ไปเล่นแครี่อ่ะทีมเรา
โหดเกิน
โคตรโหดเลย
ใจเย็น กูอ้อมสมอรภูมิไทย
ตูมตูม
ไม่ตายได้ยังไงท่านพี่ เฮ้ยท่านพี่
มาอยู่มาอยู่มาอยู่ มาอยู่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  อุ้ยโดนสวนกลับ ตันไว้ตันไว้
เออท่านพี่ข้าตายแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านพี่ได้เว้ยเฮ้ย ทำไปละมันอมท่านพี่อะท่านพี่ยอมให้มันอมเหรอพี่ โอ้โหแม่ง
ไม่ถึงอ่ะ
ไอ้เจาะเกาะข้ามไม่ออกด้วยข้ายัด damage อย่างเดียวข้ารู้ว่าท่านพี่ตีมันเข้า ถึงแพ้ฮาก็เอารองท่านพี่ตานี้ พี่เจวายที่กล่าวไว้ ว่าท่านพี่เจวายอย่าเอาลงเฮ้ยอย่าอายเขา
เลือดไม่พอ
ถอยก่อนเถอะถอยก่อนเถอะโอ้
อมคีบ
ชนะได้นี่ก็บุญแล้วพี่ เฮ้ยท่านพี่
No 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 no. เล่นไม่ค่อยได้เก็บเลนก็ไม่ดี
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ก็เมาอยู่ดีมีพลังของที่ เฮ้ย กูรอดได้ไงวะ
โอ้ยหิวข้าว ไม่ได้กินข้าวไม่มีแรงตีเลย หมดแรงแขนสั้นไปหน่อย ปลาดาวกระใจสั้นไปหน่อย
เกี่ยวมาเนี่ย แม่งเข้าป้อมเลย
ใช้พลังงานเยอะ แขนขวาใช้พลังงานเยอะไปหน่อยเมื่อคืน ปลาไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่
ขวาใช้พลังงานเยอะวะ วาซาน
หมายถึงคลิกเมาส์โอ้นี่ก็อมคลิปเก่งจังเลย
วาซาน
แหม เล่นอะไร
ท่านพี่มันตายห่าไปแล้วตัวหนึ่งท่านพี่
อยากเอาซิปชิบหายเลย นี่สตันอยู่ยิงดิยิงดิ
โอ้ยเอลสู
นี่ไง เฮียแล้ว
เอลสู ท่านพี่ได้เอลสูมันอยู่หลังท่านพี่ ท่านต้องตีมันท่านอย่ากลัวมัน ใจท่านต้องได้ท่านพี่
โอ้มันมีเกิดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ท่านพี่จุก
โอ้เอลสูยิงกูเยอะ
ท่านพี่อย่าจุกท่านพี่ท่านพี่ยืนหลังแทงไว้มันยิงไม่ทะลุแทงท่านพี่ตี
โอ้โหโอ้โหไปแล้วจ้า ทำไมกูยิงไม่เป็นยิงไม่ได้เลย
ข้าว่าท่านพี่เนี่ยเอาไฮเตะมามากเลยท่านพี่เกมนี้
ไม่มีไอเตะ
แทงโคตรเยอะตีไม่ได้ตีจะตี carry แต่ละทีแม่งสวนผมหลับเลย
เดี๋ยว รอของ
ชนะได้นี่ถือว่าบุญนะท่านพี่ฆ่าตายไป7แล้ว
พอเก็บสักชิ้น พี่เจวายเอาคลิปกูไปประจานแน่เลย มาอยู่มาอยู่เพื่อน
พี่สังเกตนะเอลสูมันจะแยกจากทีม โอ้ยเฮียแม่ง เฮ้ยเร็วมาขึ้นท่านพี่ระวังหลัง วาซา
รอข้าด้วยสิรอข้าด้วย รอข้าด้วยโอ้ยไม่ทันเขาเลยว่ะ
วาซาน ทำอะไรไม่ได้แล้ว วาซาน
จบแล้ว
เราใช้มันยาเล่ห์เหลี่ยมเหอะ อย่าจบได้ไหม
เก็บทรงไม่ได้เก็บ
ต้องใช้มันยาเล่ห์เหลี่ยมหน่อยท่านพี่ เพื่อไม่ให้เขาจบบ้านเราท่านพี่
เราอยู่ พอเกิดมาไม่ทันซีเนียล
กูจะไปตีเขาเนี่ยตีไม่เข้าสักตัว
เฮ้ยเราต้องชนะเราต้องชนะ แพ้ไม่ได้
อ้าวท่านพี่เอาไว้กับข้าละ
ระวังระวังระวัง
โอ้เอลสุมันยิงแรงนะเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ตัวกูได้ไงวะ โอ้หลับกลางอากาศเลย ใครเอาเอลสูได้เอาหน่อยดิท่านพี่
คลิปเข้าแล้วจ้า
เหี้ยแม่งสวนผมกลางอากาศเลยอะพี่ หลับเลย ข้าว่าต้องให้เขาจบจริงๆท่านพี่
มีเกิดนะมีเกิดมีเกิด
เอลสูอะเอาได้แม่งโคตรดีอะ มันฟรีอยู่ตัวเดียวเอลสูอะ แปะ โอ้ กูจะอะไรไปสู้เขาวันนี้
ซีเนียลยืนให้หน่อยซีเนียลเดี๋ยวยิงให้ อยู่ สวยเพื่อนนั่นแหละ
กูขอมั่งไอ้เหี้ยชิบหาย เฮ้ยพี่บอยเอา dark เปล่า dark เปล่า
ไปดิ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 
ไปดิไปดิกลับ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  แย่แล้วไอ้เหี้ยทีมกูจะตายห่าอยู่แล้วชิบหายกูจะไปสู้พวกมึงวะ
เปิดเลยเปิดเลย
มีเกิดมีเกิดมีเกิด เออท่านพี่ถอยเลยมันไปหาท่านพี่แล้ว ต้องเอาก็เกิดจริงๆแล้ววะ ผมจะพลัง
เฮ้ยไม่ทำไปแทงคองให้จริงดิ
มันจะบวกไง เรามีล้อเลี้ยวกลัวอะไรตีจอกเกาะได้เหมือนกันไฮเตะมันต้องง้อ ง้อทำไม กะโหลกกะลาไฮเตะ
เรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว
ดีหน่อยพี่ทีมมันไม่มีตัวล้วง
โอ้โหหายหมดเลย
งอนก่อน อย่าจบนะ เออ มันต้อง เขาเรียกว่าดึง skill ไว้ก่อน จบไม่ได้กูจะแพ้อยู่แล้ว
เก็บสองไม้แล้ว
เอ้ยมันไม่เห็น อย่าจบผมว่ามันเอา dark พี่มันไม่จบหรอก
เฮ้ยเรายังดีกว่าลอเลี้ยวอ่ะคิดดูแล้วกัน เออ
โอ้โหก็คล้ายๆกันเลยผมตายไป9ตัวเนี่ย
เออได้
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
บิ๊กหนีเลย
ไม่ต้องว้ามาหากูแล้วกูไม่เอาแล้วเว้ย
โอ้คลิปตัวเริ่มเพิ่มเลย
พี่ใจไวพวก ไม่มีซาต้ากับเรียวม้าคือมึงก็ไรประโยชน์ มาหาละแม่งมาหาผมละมาหาผมละ
โอ้โหเนี่ยอย่างเยอะเลยจัด
เป็นไงพวกเคลียร์คลิปเยอะไหม มันก็น่าจะเอามังกรกันอยู่
เกมไม่จบเราจะไม่จบวันนี้
ใช่เหี้ยแม่งดูดคลิปอมคลิปอยู่ได้ เอลสูบไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นไปได้ <laughs> ไอ้เหี้ยมันเป็นไปได้ ท่านพี่มันเป็นไปได้ท่านพี่สวน ท่านพี่มันเป็นไปได้แล้วท่านพี่ ใส่แม่งเลยเหี้ย ช่างแม่งไม่ใส่ตีคลิปจบเอ็นบ้านเอ็นบ้าน
แทงเลยแทงเลย
เอาเลยเหี้ยมันเป็นไปได้ มึงอมคลิปไว้ทำไมไอ้เหี้ยกูจบบ้านมึงอมไว้ทำไม มึงไม่ต้องอมไอ้เหี้ย เอ็นบ้านท่านพี่เอ็นบ้าน ท่านพี่ คลิปเข้าบ้านเดี๋ยว
ชนะเฉย
มันเป็นไปได้
เป็นไปได้